โรงเรียนบ้านท่ามะปรางวิทยา สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาสระบุรี ตั้งอยู่หมู่ 1 ตำบลท่ามะปราง อำเภอแก่งคอย จังหวัดสระบุรี เปิดทำการสอนในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1-6 ปัจจุบันมีจำนวนนักเรียนทั้งสิ้น 412 คน มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน 25 คน โดยมีนายเวียงชัยลุนภูงาดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียน และนายณัฐวัฒน์วงศ์ทองเหลือดำรงตำแหน่งรองผู้อำนวยการโรงเรียน โรงเรียนบ้านท่ามะปรางวิทยามีการจัดการศึกษาเพื่อให้บรรลุวิสัยทัศน์ขององค์กรและเป็นการตอบสนองต่อนโยบายของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาสระบุรี โดยดร.มลิวรรณ มาเหงาผู้อำนวยการเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาสระบุรี มีความมุ่งมั่นจัดการศึกษาให้ผู้บริหารมีคุณธรรม ครูมีนวัตกรรม และนักเรียนมีคุณภาพ ภายใต้รูปแบบการบริหารจัดการด้วยคุณธรรม Moral model โรงเรียนบ้านท่ามะปรางวิทยา นำรูปแบบการบริหารจัดการด้วยคุณธรรม Moral model มาใช้ในสถานศึกษาดังนี้ M Management การบริหารจัดการ โรงเรียนมีกระบวนการบริหารจัดการเป็นไปตามกลไกการประเมินที่มีคุณธรรมและความโปร่งใสในการดำเนินงาน ผู้บริหารมีนวัตกรรมในการบริหารจัดการศึกษาให้โรงเรียนมีคุณภาพ การบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดีของโรงเรียนบ้านท่ามะปรางวิทยา เน้นการมีส่วนร่วมกับทุกฝ่าย มีโครงสร้างการบริหารโรงเรียน และคู่มือการปฏิบัติงานของโรงเรียน แสดงออกถึงกฎของทางราชการอย่างชัดเจน มีการบันทึกรายงานการประชุมที่ปรากฏประเด็นที่เกี่ยวข้องกับหลักธรรมาภิบาล มีคำสั่งแต่งตั้งคณะกรรมการโครงการกิจกรรมต่างๆ จัดกิจกรรมที่เกี่ยวข้องกับการส่งเสริมและพัฒนาครูและบุคลากรทางการศึกษา รวมถึงการรายงานเกี่ยวกับการเงิน แผนปฏิบัติการ รายงานการประเมินตนเองของสถานศึกษาประจำปี บริหารงานโดยยึดนโยบายจากสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาสระบุรี นำลงสู่แผนกลยุทธ์ของโรงเรียนและนำลงสู่แผนปฏิบัติการประจำปี จัดสภาพแวดล้อมทางกายภาพและสังคมที่เอื้อต่อการจัดการเรียนรู้อย่างมีคุณภาพและมีความปลอดภัยตามสถานการณ์ที่เปลี่ยนแปลง สถานศึกษาจัดระบบเทคโนโลยีสารสนเทศเพื่อสนับสนุนการบริหารจัดการและการเรียนรู้ของผู้เรียนและผู้มีส่วนเกี่ยวข้อง พัฒนาครู ผู้เรียนให้มีศักยภาพในการแข่งขัน ทันต่อการเปลี่ยนแปลงของสังคมโลก พัฒนาระบบข้อมูลสารสนเทศในการบริหารจัดการศึกษา โดยใช้เทคโนโลยีดิจิทัลและนวัตกรรม มีกลยุทธ์ในการบริหาร เพื่อให้โรงเรียนบ้านท่ามะปรางวิทยามีคุณภาพตามนโยบายของสพฐ.และผู้เรียนมีคุณภาพตามหลักสูตรสถานศึกษา O Organization โรงเรียนบ้านท่ามะปรางวิทยามีแผนพัฒนาและการดำเนินงานด้านทั่วไป ด้านบุคลากร ด้านงบประมาณ และด้านวิชาการ ที่ตอบสนองต่อนโยบายด้านการศึกษาและบริบทพื้นที่ มีการบริหารทรัพยากรทางการบริหารด้านบุคลากร การบริหารทรัพยากรทางการศึกษาด้านงบประมาณ การบริหารทรัพยากรทางการศึกษาด้านการบริหารจัดการ โดยเน้นวงจรคุณภาพ PDCA การบริหารทรัพยากรทางการศึกษาด้านวัสดุ อุปกรณ์ สื่อการสอน เช่นคอมพิวเตอร์ ทีวี มีการจัดทำ SWOT เพื่อวิเคราะห์จุดอ่อนจุดแข็งของสถานศึกษา เพื่อทำแผนกลยุทธ์และนำแผนกลยุทธ์ลงสู่แผนปฏิบัติการประจำปี เพื่อขับเคลื่อนสถานศึกษาตามนโยบายของสพฐ.สพม.และของโรงเรียน เพื่อพัฒนาองค์กรให้มีคุณภาพตามมาตรฐานการศึกษา มีวงจรคุณภาพในการพัฒนาการทำงานร่วมกัน มีการจัดทำแผนพัฒนาการศึกษา แผนปฏิบัติการประจำปี รายงานการประเมินตนเองของสถานศึกษา SAR และรายงานประกันคุณภาพการศึกษานำนวัตกรรมและเทคโนโลยีมาใช้ในการบริหารจัดการ เพื่อให้การบริหารงานและการดำเนินงานของโรงเรียนเป็นไปอย่างรวดเร็ว โดยใช้โปรแกรมและแพลตฟอร์มต่างๆ ช่วยอำนวยความสะดวกในการดำเนินงาน R Relationship โรงเรียนมีการพัฒนาระบบข้อมูลสารสนเทศของนักเรียนที่เป็นรายบุคคล จัดให้มีการบริหารโดยการมีส่วนร่วมของทุกภาคส่วน เน้นพัฒนาบุคลากรให้มีความรู้ความสามารถในสาขาวิชาที่ตนเองสอน และเพิ่มพูนความรู้ในวิชาแขนงต่างๆ อยู่เสมอตามความสนใจ แสวงหาความร่วมมือโดยการทำ MOU กับมหาวิทยาลัยต่างๆ รวมทั้งเครือข่ายโรงเรียนมีการดำเนินการตามแผนและมาตรการ ด้านความปลอดภัยได้แก่ผู้เรียน ครูและบุคลากรในรูปแบบต่างๆ ได้อย่างมีประสิทธิภาพ โรงเรียนมีระบบรักษาความปลอดภัยในสถานศึกษาเพื่อเพิ่มความเชื่อมั่นของสังคมและป้องกันจากภัยคุกคามในชีวิตทุกรูปแบบ มีแผนเผชิญเหตุการณ์ ดำเนินการตามแผนและมาตรการด้านความปลอดภัยให้แก่ผู้เรียน ครูและบุคลากรในรูปแบบต่างๆ ได้อย่างมีประสิทธิภาพ รวมทั้งดำเนินการศึกษาวิเคราะห์ วิจัย ติดตามประเมินผลการดำเนินการ ส่งเสริมสนับสนุนการดำเนินงานของส่วนราชการ ให้เป็นไปตามกลไกการประเมินคุณธรรมและความโปร่งใสในการดำเนินงานของหน่วยงานภาครัฐ A Assessment การประเมิน จัดทำข้อมูลการวัดและประเมินผลการเรียนรู้ และนำผลมาใช้ในการวางแผนพัฒนาและแก้ไขปัญหาการเรียน ส่งเสริมให้ครูมีการวิจัยในการปฏิบัติงาน และการนำผลการวิจัยมาใช้พัฒนางานอย่างต่อเนื่อง มีการวิเคราะห์มาตรฐาน ตัวชี้วัด ผลการเรียนรู้ของสาระการเรียนรู้ โดยเชื่อมโยงกับแบบทดสอบระดับชาติ และนำผลการทดสอบทางการศึกษาแห่งชาติไปใช้ในการวางแผนการพัฒนาการจัดการเรียนการสอน มีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้และให้ข้อมูลสะท้อนกลับเพื่อปรับปรุงและพัฒนาการจัดการเรียนรู้ โรงเรียนใช้วงจรคุณภาพในการดำเนินการและมีระบบประกันคุณภาพภายใน ในการดำเนินการให้การบริหารจัดการการเรียนรู้และคุณภาพของผู้เรียน เป็นไปตามมาตรฐานของสถานศึกษาและสอดคล้องกับนโยบายต้นสังกัด มีการประเมิน ITA ออนไลน์เพื่อตรวจสอบความโปร่งใสในการดำเนินการด้านต่างๆ ครอบคลุมทั้ง 42 ตัวชี้วัดทำให้ผลการประเมิน ITA ได้คะแนน 89.84 คะแนน อยู่ในระดับ A นอกจากนี้ในการแข่งขันศิลปหัตถกรรมครั้งที่ผ่านมา นักเรียนได้รับเหรียญทองแดงจำนวน 5 รายการ เหรียญเงิน 10 รายการ เหรียญทองจำนวน 13 รายการ และเหรียญทองชนะเลิศจำนวน 7 รายการ มีการทบทวนตรวจสอบคุณภาพการศึกษาของสถานศึกษาอย่างต่อเนื่อง และนำผลมาใช้ในการพัฒนาระบบการประกันคุณภาพภายในสถานศึกษา L Learner ผู้เรียน โรงเรียนจัดการเรียนการสอน โดยเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ โดยเน้นคุณภาพผู้เรียนให้เป็นไปตามหลักสูตรสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน ผ่านการบริหารงานแบบมีส่วนร่วมทุกภาคส่วนเพื่อให้โรงเรียนบ้านท่ามะปรางวิทยามีคุณภาพตามเจตนารมณ์ของหลักสูตรสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน ที่สร้างผู้เรียนให้มีคุณภาพ มีคุณลักษณะของพลเมืองในศตวรรษที่ 21 ส่งเสริมให้ครูเป็นผู้ใฝ่เรียน ใฝ่รู้พัฒนาวิชาชีพของตนเองอยู่เสมอ เพิ่มพูนทักษะทางภาษาและเทคโนโลยี เพื่อนำมาใช้ในการปฏิบัติงาน เน้นการสร้างสรรค์นวัตกรรม เพื่อนำมาพัฒนาผู้เรียนให้ผู้เรียนมีคุณภาพ มีศักยภาพในการแข่งขันผ่านการบริหารงานโดยยึดหลักคุณธรรมและความโปร่งใสในการทำงาน มีการนิเทศชั้นเรียนพร้อมกำหนดปฏิทินการนิเทศภายในไว้อย่างชัดเจน สร้างชุมชนการเรียนรู้ทางวิชาชีพ PLC และนำผลการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ไปใช้ในการพัฒนาการจัดการเรียนรู้ของนักเรียน ประสานความร่วมมือกับหน่วยงานภายนอกเพื่อการสนับสนุนการบริหารจัดการศึกษาของสถานศึกษา ร่วมเป็นส่วนหนึ่งของชุมชนหรือท้องถิ่นของนักเรียน ครูและบุคลากรทางการศึกษาของสถานศึกษา ส่งเสริมผู้เรียนตามความถนัดเฉพาะบุคคล คณะครูและบุคลากรทางการศึกษาโรงเรียนบ้านท่ามะปรางวิทยา มีความมุ่งมั่น มุ่งหวังที่จะนำพาโรงเรียนไปสู่ความเจริญก้าวหน้าในด้านต่างๆ เป็นแหล่งพัฒนาคุณธรรมนำความรู้เสริมสร้างนักเรียน บุคลากรทางการศึกษาและชุมชนให้เป็นคนดีมีคุณธรรม นำไปสู่สังคมที่ดี ที่ประเทศชาติต้องการ